มาพบกับรายการ รายการอะไรลูก
ไปกันก็หูดูว่า
คู่หู
ดูว่า
คู่หู
กูหู
ดูโว
โอ้
กลับมาแล้วครับมาพบกับรายการคู่หู ดูโว
โม
<laughs> วันนี้พ่อเบ้นจะมาสอน น้องธรรมะ สอนในเรื่องของศีลห้านะครับ เพราะว่า ศีลห้านี่คือ ที่ตั้งของการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ คือพื้นฐานที่จะได้ เป็นคนดี ไปขึ้นสวรรค์ คือ มีหิริโอตตัปปะคือความเกรงกลัวต่อบาป นะได้เป็นคนดีได้ขึ้นสวรรค์ ไม่ไปตกนรกนะลูกนะ มีศีลห้าเป็นที่ตั้งอ่ะ เพราะศีลห้าตัวนี้อ่ะมันทำให้ขาดสติ แล้วมันสามารถผิดได้ทุกข้อเลยนะลูกนะ ถ้าผู้ไม่มีศีลห้า สามารถผิดข้ออื่นได้ทุกข้อเลยเมื่อขาดสติแล้วอ่ะ ในศีลห้าก็มีสิ่งไม่ดีมากมาย <coughs> มีสิ่งไม่ดีต่างๆมากมาย <coughs> หรือยาเสพติดต่างๆมันทำให้ผิดศีลแล้วก็มันทำให้สุขภาพเราบั่นทอน เสียทรัพย์อ่ะไม่เท่าไรหรอกแต่สังขารร่างกายของคนเราอ่ะ เมื่อมันเสื่อมมาแล้วอ่ะ มันเอากลับไม่ได้แล้วไปเอาคืนกับใครที่ไหนไม่ได้แล้วเสียทรัพย์เรายังพอหาใหม่ได้ แต่ร่างกายสังขารเมื่อเสื่อมแล้วเราเอากลับไม่ได้แล้วนะลูกนะ นะครับยาเสพติดมีหลายประเภทลูกอย่าไปยุ่งอย่าไปลิ้มไปลองเลยนะ ให้ลูกอยู่กับการกีฬา อยู่กับดนตรีนะลูกนะ นะครับ
อืม
ยาเสพติดมีอะไรบ้างอ่ะ มียาบ้ายาเอ้ย ยาบ้าก็ผสม ยาฆ่าแมลงอ่ะในยาบ้า กัญชา กัญชาใครอยากคิดว่าเป็นสมุนไพรนะ สูบไปนานๆสมองก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆและที่สำคัญ พ่อเคยคุยกับ คนที่เขาเคยสูบกัญชาจนถึงเข้าโรงพยาบาลศรี ศรีธัญญามาแล้วนะ สติมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆอ่า หลายสิ่งหลายอย่าง ดมกาวอีกดมกาวก็ปอดจะพังไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้เขานิยม น้ำท่อมอย่าไปยุ่งเลยน้ำท่อมนะลูกนะ ทุกอย่างไม่ดีเป็นสิ่งเสพติดหมดเลยนะ
เอา
โดยเฉพาะเรื่องเหล้าอ่ะ
กะ
เหล้าเถื่อนนะอย่าไปยุ่งนะลูกนะ เพราะมันจะไม่จำกัดดีกรีเหล้าเถื่อนนะ แล้วแต่คนต้ม
แม่ แม่ไหนนายมาขอทน
เหล้าขาวสุราษฎร์ก็เหมือนกันอย่าไปยุ่งนะลูกนะ
โอนหมด
เพราะมันผสมปุ๋ยยูเรีย มันจะทำลายให้เสื่อม พ่อลงครั้งเดียวเนี่ยพ่อหลาบเลยเพราะว่าพ่อช็อตตั้งคืนเลย พ่อเลยตั้งปฏิญาณว่าพ่อจะไม่กินเหล้าขาวสุราษฎร์อีกแล้ว พ่อเคยบวชมาห้าพรรษา เห็นคนเสียชีวิตเพราะเหล้าขาวสุราษฎร์มานักต่อนักแล้ว เพราะพระพ่อหลวงส่วนใหญ่เขาจะเคยติดเหล้ามาก่อนก่อนมาบวชเขารู้ดี เหมือนเวลาเขาหิ้วศพเข้าวัดเนี่ย ก็จะถามว่าตายเพราะอะไร พระก็จะพูดว่า ตายเพราะไอ้ขาวสุราษฎร์ แทงตายมาอีกแล้ว ไม่รอดสักรายเจอไอ้ขาวสุราษฎร์ แทงตาย ทุกราย ไม่มีใครชนะ มีแต่แพ้ ไม่ค่อยรอดหรอก นั่นไง สุราเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะลูกนะ นะครับ ไม่ควรยุ่งเกี่ยวไม่ยุ่งไม่ควรลิ้มลองเลยนะครับอยู่กับการกีฬาอยู่กับ ดนตรีดีกว่านะครับ นะครับ เอาบทกลอนบทกลอนนี้นะที่พ่อเคยเห็นเขาเขียนติดไว้ที่ต้นไม้ในวัดสูง วัดกุหาสวรรค์ตอนเด็กๆนะครับ อันสุรานี่หนาหมาไม่แดกคนช่างแปลกแดกได้ไม่อายหมา นะครับ แล้วพ่อจะสอนลูกร้องเพลงนะครับ แค่ลูกรักษาศีลห้าข้อนี้ให้ได้นี่ ลูกก็ไม่ไปติดคุกติดตารางแล้วลูกนะเพราะคนที่ติดคุกติดตารางเขา ถือศีลห้าไม่ได้เพราะกฎหมายมาจากศีลนะครับ อ๋อพอจบเลย วันนี้เป็นวันดีเป็นวันสำคัญเป็นวันครบรอบ แต่งงานสี่ปีของพ่อเบ้นกับแม่หมี วันนี้เลยจัดให้สักสามผลงานเพลงเพราะวันนี้อารมณ์ดี <coughs> ไม่นึกเลยว่าวันนั้นที่เขียนไว้ที่กองทราย ที่เกาะพยามที่ระนองว่า เขียนคำนำหน้าเป็นรูปหัวใจที่กองทรายว่าชุลี ตามหลังด้วยธนาคร ไม่นึกเลยว่าจะมีวันนี้จริงๆที่บอกว่าต้องมีวันนี้ กลับมีวันนี้จริงๆและก็ครบมาแล้วสี่ปี มีเด็กน้อยเป็นพยานรักหนึ่งคนแล้ว ว่าเรารักกัน มีพยานรักหนึ่งคนแล้ว จัดไปสามผลงานเพลง ราชาเพลงท่อน <coughs> เขาบอกว่าเด็ก เปรียบเสมือนผ้าขาว แต่ตอนชีวิตที่เริ่มมอมแมม เราไม่รู้หรอกว่า มันเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ จากเด็กน้อยไรเดียงสาวันเวลาได้ผ่านไป ย่อมสู่วัยที่แก่กว่า สู่โลกมายาที่สับสนไม่อยากจะให้เป็นเธอเธอผู้ที่ไว้ดี สู่โลกวันใหม่ยังมืดมิดอกความจริงใจที่คิดจึงลองผิดลองถูก ถึงอยากลองบุหรี่ถึงอยากดูดกัญชา อยากเมาสุราจึงอยากสาเหน็บเนื้อ ถึงอยากลองบุหรี่ ถึงอยากดูดแต่กัญชา อยากเมาสุราจึงอยากสาเหน็บเนื้อ โลกวันใหม่ยังมืดมิดอกความจริงใจที่คิดจึงลองผิดลองถูก โอจะมีใครบ้างไหม มาเข้าใจตัวเธอมาพาเธอไปพบทาง จึงอยากลองบุหรี่จึงอยากดูดแต่กัญชา อยากเมาสุราจึงอยากสาเหน็บเนื้อ โลกวันใหม่ยังมืดมิดอกความจริงใจที่คิด จึงลองผิดลองถูก โอจะมีใครบ้างไหมมาเข้าใจตัวเธอมาพาเธอไปพบทาง
นี่นี่มาแต่รถไฟ ปูน
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า คราบท้องฟ้ายังดูสดใส สุดส่วนโค้งขอบฟ้ากว้างไกล ไม่มีวันใด มืดมิดสนิทนาน คราบรอยยิ้มยังตึงตราตามใบหน้า สูบกัญชาหลอกลอนจิตใจ ชั่วชีวิตคิดสั้นทำไม เสพสิ่งจูงใจ ให้ลายแก่ตัวเราเอง คราบรอยยิ้มยังตรึงตราตามใบหน้า สูบกัญชาหลอกลอนจิตใจ ชั่วชีวิตคิดสั้นทำไม เส้นทางสุดท้าย นอนตายใต้ต้นกัญชา สุดส่วนโค้งขอบขวากว้างไกล ไม่มีวันใด มืดมิดสนิทนอน คราบรอยยิ้มยังตรึงตราตามใบหน้า สูบกัญชาหลอกลอนจิตใจ ชั่วชีวิตคิดสั้นทำไม เส้นทางสุดท้าย นอนตายใต้ต้นกัญชา อุทาหรณ์ของคนรุ่นเก่ามีชายชราเป็นคนขี้เมา งานการไม่ทำแกกินแต่เหล้า กินตั้งแต่เช้า ทุกวี่วัน เหตุการณ์ผันแปรให้แบมือขอทานล่อนเล่พเนจรแหล่งที่คนผุดราน
ลาไปเลย
ร่างกายทรุดโทรมผิวตัวดำการตัวสั่นสะท้าน
ลาไป เลย
เพราะพิษสุราเลือรัง เมื่อครั้งยังหนุ่มแกเคยทำงานเคยเอาหลังสู่ฟ้า ปลูกข้าวให้คนกิน หนี้สินล้นตัวไม่เคยเรียนรู้วิชา ที่นาก็หลุดรอย มาเป็นจับกังที่แบกหามวันยังคำเหน็ดเหนื่อยแทบตายได้แต่ค่าแรงขั้นต่ำมันกลุ่มก็ยิ่งกินยิ่งกินก็ยิ่งเมา น้ำตาก็ปวดร้าวจนจิตใจอ่อนแอ ในยามจะกินไม่เคยเต็มอิ่มในยามจะนอนไม่เคยเต็มตื่นหลับลงคราใดฝันลายทุกคืน ร่างกายล้มเกิน <coughs> จนจิตใจอ่อนแอ เมื่อครั้งยังหนุ่มทำงาน ลูก มาเป็นจับกังที่แบกหามวันยังคำเหน็ดเหนื่อยแทบตายได้แต่ค่าแรงขั้นต่ำสูญสิ้นราคาเพราะแก่ชราหัวหอกหาทางออกสุดท้าย ด้วยสุราเมรัย ในยามจะกินไม่เคยเต็มอิ่มในยามจะนอนไม่เคยเต็มตื่นสูญสิ้นราคาเพราะแก่ชราหัวหอกหาทางออกสุดท้าย ด้วยสุราเมรัย เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ
ลุงนะปะ
ขี้เมานอนตาย อยู่ที่ใต้สะพานลอย เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ ขี้เมานอนตาย อยู่ที่ใต้สะพานลอย เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ ขี้เมานอนตาย อยู่ที่ใต้สะพานลอย